สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับนัทก็มีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งรายการนะครับที่มาแนะนำนะครับแล้วก็ทดลองขับนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับเป็นตัว DT นะครับรถตรวจเช็คปรับสภาพพร้อมใช้พร้อมขายนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับตัวนี้ก็ได้ใบดันดินหน้าใหม่ยางใหม่4เส้นแล้วก็ผานพวนเป็นผานมือ2นะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบคันก่อนที่จะพาทดสอบระบบนะครับ เดี๋ยวนัดพาเดินดูสภาพรอบคันก่อนนะครับตัวนี้ก็ตรวจเช็คปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับพร้อมแถมท่อลั่นทุ่งให้นะครับตัวนี้นะครับติดตั้งชุดใบดันดินหน้าใหม่นะครับของนาซานะครับ พร้อมหน้ากากนะครับยางใหม่4เส้นครับตรวจเช็คลูกหมากนะครับเรียบร้อยนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับตัวนี้นะครับ สภาพเหมือนใหม่ครับมือหนึ่งนะครับเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ นิวมือสองนะครับตัวนี้แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่ครับชุด control ใบมีดใหม่นะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับปรับสีใหม่รอบคันนะครับทำสีใหม่รอบคันเบาะเป็นเบาะนิ่มครับเป็นเบาะนิ่มนะครับใช้งานอยู่ที่ 2,167 ชั่วโมงนะครับ 2,167 ชั่วโมงนะครับรถเพิ่งเข้านะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเลยมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันตัวนี้เป็นผาน5นะครับผาน5 DH 225D นะครับ ผาน5ใบ22นะครับผานเต็มนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่สปริงคลัตช์ท้ายนะครับอาจจะไถแบบลากๆไปให้ดูนะครับส่วนโซ่ข้างแขนหลังนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ เพลาท้าย PTO เต็มนะครับไฟท้ายใหม่นะครับไฟสปอตไลท์พร้อมนะครับพร้อมรางเครื่องมือ นะครับตัวนี้ 295,000 บาทนะครับ 295,000 นะครับเดี๋ยวไปดูระบบการทำงานนะครับไปดูระบบการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาให้ดูเครื่องนะครับดูน้ำนะครับอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091-861-1191 ครับ 091-861-1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063-313-0447 ครับ 063-313-0447 นะครับมาดูระบบการทำงานกันครับ เข้ามาที่ห้องโดยสารนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็น Direct Injection ครับ36แรงม้านะครับไม่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องติดง่ายครับ พร้อมท่อลั่นนะครับ หางครับ ก็เช่นเคยครับฝากไว้ที่เกียร์2นะครับ2ไฮนะครับในการไถนะครับ ระบบไฟนะครับติดหมดทุกระบบนะครับตัวนี้จะไถแบบไม่มีสปริงคลัตช์ท้ายนะครับ ท่อลั่นๆนะครับท่อลั่นๆเลยนะฮะตัวนี้ สภาพสวยๆครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ 295,000 บาทนะครับ มาดูเพลาท้ายวิดีโอหน่อย หมุนไหมปกติ ลูกปืนล้อนะครับ แน่นนะครับลูกหมากนะครับแน่นนะครับซ้ายขวา รถตรวจเช็คพร้อมใช้นะครับแบตใหม่นะครับพร้อมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำนะครับ ปกตินะครับ เครื่องยนต์ครับ นะครับ ไม่ไอไม่พุ่งนะครับสำหรับตัวนี้เป็น L3608 ตัว DT นะครับเช็คปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคาเหมือนใหม่นะครับเหมือนของใหม่มือหนึ่งนะครับเพราะว่าได้ชุดดันดินหน้าใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่สนใจนะครับรถไถตัวนี้นะครับเป็น L3608 นะครับสามารถเข้ามาดูรถนะครับมาทดสอบระบบได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับทิ้งท้ายเบอร์โทรไว้อีก2เบอร์ครับ091-861-1191 ครับ 091-861-1191 อีก1เบอร์ก็ 063-313-0447 ครับ 063-313-0447 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ